สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher โออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องไข้หวัดนกยังผกผินเป็นยังไงบ้างคะ สนุกสนานไหมคะ และเด็กๆได้รับความรู้จากการที่ได้ ชมวิดีโอหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของโรคไข้หวัดนกนะคะ เป็นโรคติดต่อ ที่สำคัญนะคะ ในประเทศไทยนะคะ เด็กๆ มาเรียนก่อนเรื่องแรกเรื่องไข้หวัดนกนะคะ <coughs> ส่วนในหนังสือนะคะเด็กๆเปิดหนังสือเลยในหน้าที่ เท่าไหร่นะ หน้าที่196นะคะ ในหน้าที่196นะคะ เรื่องไข้หวัดนกนะ หนังสือเล่มนี้ เห็นไหมคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ในรูปภาพ เด็กๆต้องมีหนังสือนะคะ เปิดในหน้าที่196 เรื่องโรคไข้หวัดนกนะคะทีนี้เรามาดูกัน ไข้หวัดนกนะคะ เป็นโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศเลย เพราะว่านอกจากจะส่งผลกระทบต่อการเจ็บป่วยของประชาชนแล้ว ก็ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจ <coughs> และสังคมของประเทศ ส่งผลกระทบหลายด้านด้วยนะคะเด็กๆทีนี้เรามาดูสาเหตุของโรคไข้หวัดนก เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีลักษณะคล้ายเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ พบในสัตว์ปีก สัตว์ปีกมีอะไรบ้างล่ะที่เป็นสัตว์ปีกนะคะ เช่นไก่ เป็ด นก โดยเฉพาะนกที่มีการอพยพย้ายถิ่น ซึ่งจะไม่แสดงอาการของโรค แต่ในเป็ดไก่ที่เลี้ยงในบ้านหรือในฟาร์ม เมื่อติดเชื้อจะแสดงอาการของโรคและตาย นั่นคือสาเหตุนะคะ สาเหตุของโรคไข้หวัดนกก็คือมาจากสัตว์ปีกนะคะ สัตว์ปีกนั่นเอง พวกนกเป็ดไก่อะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้มาดูการติดต่อของโรคไข้หวัดนกนะคะ มีการติดต่ออยู่2ประเภทก็คือระหว่างสัตว์สู่สัตว์กับระหว่างสัตว์สู่คนนะคะทีนี้มาดูก่อนว่าสัตว์สู่สัตว์เป็นอย่างไรนะคะ เป็นการติดต่อระหว่างสัตว์สู่สัตว์ก็คือสัตว์ปีก ติดต่อโดยเชื้อไวรัสจะถูกขับถ่ายออกมาทางอุจจาระ และติดต่อไปยังสัตว์ตัวอื่นทางระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหาร นะ ทีนี้มาดู ระหว่างสัตว์สู่คนนะคะ ระหว่างสัตว์สู่คน ติดต่อโดยการสัมผัสทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยการสัมผัสอุจจาระน้ำมูกน้ำตาหรือน้ำลายของสัตว์ที่เป็นโรคแต่ยังไม่พบการติดต่อระหว่างคนสู่คน ผู้ที่มีความเสี่ยงจะติดโรคไข้หวัดนกคือผู้ที่เลี้ยงไก่หรือเลี้ยงสัตว์ปีก ผู้ฆ่าและผู้ขนส่งหรือเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกสัตวแพทย์หรือรวมไปถึงเด็กที่เล่นคลุกคลีกับสัตว์ปีกนั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่าการติดต่อเนี่ย มันก็ต่างกันอยู่นะคะสัตว์สู่สัตว์จะติดต่อโดยการ ขับถ่ายอุจจาระทางเดินหายใจ นะคะสัตว์สู่คนก็คือเป็นการไปทำไมสัมผัส สัตว์ ปีกนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูอาการ การแสดงอาการของโรคไปดูอาการของสัตว์ที่เป็นโรคเป็นยังไง เริ่มแสดงอาการป่วยภายหลังจากได้รับเชื้อเพียงไม่กี่ชั่วโมงและประมาณ3วัน จะมีอาการซึม ซูบผอม ไม่กินอาหาร ขนยุ่ง ปริมาณ ไข่น้อยลง ไอ จาม หายใจลำบาก หน้าบวม หงอนและเหนียงบวม มีสีคล้ำ มีอาการทางประสาท ท้องเสีย อาจตายกระทันหันโดยไม่แสดงอาการ อันตรายสูงถึง 100% นะคะ ส่วนอาการของคนที่เป็นโรคเขาบอกว่าประมาณ 1-3 วันหลังจากได้รับเชื้อโรค จะมีอาการทางระบบหายใจก็คือเหนื่อย หอบ หายใจเร็ว มีไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย มีน้ำมูก ไอ จาม เจ็บคอ นะคะ บางครั้งมีตาแดง ผู้ที่มีอาการแทรกซ้อนรุนแรง จะมีอาการปอดบวม และระบบหายใจล้มเหลวถึงขั้นเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในเด็กและผู้สูงอายุนะคะ ทีนี้มาดูแนวทางป้องกันนะคะ แนวทางป้องกัน 1. ปรุงอาหารให้สุกก่อนรับประทาน โดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อหรือไข่ของสัตว์ปีก เช่น เป็ดไข่ เป็ดไก่ <laughs> นะคะ 2. ไม่สัมผัสสัตว์ปีกที่มีอาการป่วยหรือตาย 3. ไม่ใช้มือเปล่าสัมผัสสัตว์ปีก หากมีความจำเป็นต้องสวมถุงมือ ใช้ผ้าปิดปากและปิดจมูก ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดทุกครั้ง 4สำหรับสัตว์ปีกที่ป่วยตายควรขุดหลุมฝังลึกอย่างน้อย1เมตรนะคะก่อนกลบดินใช้คลอรีนหรือปูนขาวโรยในหลุมจากนั้นกลบดินให้แน่น 5 หากเคยสัมผัสสัตว์ปีกและมีอาการป่วยเช่นมีไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยตามร่างกายอ่อนเพลีย เจ็บคอตาแดงควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ มาดูต่อค่ะ 6 หากมีสัตว์ปีกตายจำนวนมากหรือผิดปกติก็คือตายผิดปกติคือตายเยอะๆนะต้องรีบแจ้งปศุสัตว์จังหวัดหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้ทราบ 7 นะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยการออกกำลังกายและประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในนี้ รู้ไว้ให้ปลอดภัยนะคะรู้ไว้ให้ปลอดภัยนี่คือผังสรุปของ คณะกรรมการความปลอดภัยนะ รู้ทันไข้หวัดนกของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนี่เขาก็สรุปมาให้แล้วจะมีการมีสาเหตุมีอาการการป้องกันนะคะสาเหตุคือติดเชื้อจากการสัมผัสสัตว์ป่วยเช่นสารคัดหลั่งจากสัตว์อุจจาระน้ำมูก น้ำตาน้ำลายสัตว์ที่ป่วยอาการของสัตว์ที่ป่วยใช่ไหมนักเรียนก็จะมีไข้ พวกเราสิเราอาการของเราจะมีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายอ่อนเพลียมีน้ำมูกไอเจ็บคอป้องกันวิธีป้องกันง่ายๆเลยก็คือล้างมือล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่นะคะบางคนบอกว่า teacher แล้วถ้าเป็นโรคไข้หวัดนกเนี่ย มันมาจากสัตว์ปีกใช่ไหมแล้วเราสามารถกินไก่ กินไข่ไก่ได้ไหมได้นะคะเพียงทำให้มันทำไมคะสุกให้มันสุกนั่นเอง เขาบอกว่าห้ามนำสัตว์ปีกที่ป่วยหรือตายมารับประทาน หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกที่มีการป่วยหรือตายนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีไข้เจ็บคอหอบเหนื่อยมีประวัติการสัมผัสสัตว์ปีกสวมหน้ากากเพื่อป้องกัน เชื้อโรค <coughs> แล้วรีบไปพบแพทย์นั่นเองนะคะเด็กๆ สำหรับการบ้านนะคะวันนี้นะคะ teacher ให้การบ้านนักเรียน1หน้านะคะก็คือ ในหน้าที่202นะคะเป็น แบบฝึกหัดนะคะ กิจกรรมโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยนะคะ ให้นักเรียนทำแค่หนึ่งหน้านะคะ ซึ่งในหน้านี้จะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านสถานการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดนก แล้วตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามมี 4 ข้อนะคะเด็กๆ ดังนั้น วันนี้เราเรียนเรื่องไข้หวัดนกนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 202 หนึ่งหน้า แล้วส่ง teacher ในอัลบั้มนะคะ แค่หนึ่งหน้าเองนะคะ ดังนั้นหวังว่าเด็กๆจะส่งงานนะคะ ในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ สัปดาห์นี้ฝากงานแล้ว1ชิ้นอย่าลืม นะคะ แบบฝึกหัดหนึ่งหน้าอย่าลืมทำส่งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลยกันนะคะสำหรับวันนี้ teacher ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ